สวัสดีพี่น้องสมุทรสุคนหรือฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะสบายดีเนาะพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็ พบกับน้องใจคือเก่าเนาะพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็น้องใจก็ กินข้าวพี่น้องเอ้ย เสื้อนี้เพิ่งซื้อใหม่ที่พี่น้องที่เงินผู้ใหญ่ใจดีฝากให้พี่น้อง90,000พี่น้องเสื้อนี้นะ ที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องน้องใจจะซื้อเสื้อพี่น้องเอ้ย ต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆที่ฝากเงินให้น้องใจประมาณเงินนะ แต่น้องใจยังบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยต่อไปพี่น้องน้องใจใส่แล้วพี่น้องเงินนะให้อาจารย์นำแล้วก็ ยังติดหนี้หมู่นำพี่น้องเอ้ยแบบพอดีขอคะแนนนำอาจารย์น้องใจแบบ นักเรียนใหม่พี่น้องแบบบ่ทันก็เลยซื้อเอาคะแนนพี่น้องขอคะแนนมาพี่น้องขอคะแนนนำอาจารย์พี่น้องเอ้ย นี่ก็กินข้าวมันยังบ่แม่นกินกับแกง ให้เขาเฮ้อพี่น้องนี่ก็มาหุงนำพี่น้อง เอามากินข้าวนำกันพี่น้อง ได้เอาคาตะกล่องมาพี่น้องเอ้ยอาบน้ำน้ำหนาวนี่พี่น้องหนาวดีพี่น้อง ที่ฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศก็หนาวบ่พี่น้องกันหนาวก็ น้องได้ขออวยพรให้พี่น้องทุกๆท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ให้อย่าเจ็บอย่าไข้ เฮ็ดการงานอะไรก็ให้ รวยยิ่งๆขึ้นสาธุเด้อ มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องมากินข้าวพี่น้อง หมานำพี่น้องหมาเบิ่งอยู่พี่น้อง น้องหมาพี่น้อง นี่พี่น้องกินข้าวแหละ อันนี้พี่น้องอาหารกิน นี่พี่น้อง แกงพี่น้อง มาเลยพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง กินประมาณ7 โมง 8 โมงแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง หนาวหนาวพี่น้องนะ เดินแล้วเราจะก็ไม่ได้คลิปหลายพี่น้อง ต้องขอโทษกันไปพี่น้องทุกท่านด้วยพี่น้อง สิ ลูกเก่าแห้งเมืองยังไม่ได้กินข้าวจ้ะ แต่เช้ากินก็เปียกเลยพี่น้อง เตรียมเรียนเราสมัยกละแพงพี่น้องกว่าเครื่อง ประมาณเงิน500,000 600,000นี่ พออยู่พี่น้องแต่แบบบ่ฮอด5 วันซ้ำพี่น้องเอ้ย สำหรับอันนั้นตัวน้องสมใจพี่น้องแบบ ให้อาจารย์นำพี่น้องอาจารย์เก็บบางที20,000บางทีก็10,000พี่น้องจะตึกหนึ่งคะแนนแหละพี่น้องบางทีเรื่องค่าน้ำค่าหยัง พี่น้องตึงเขาเปียกไก่ต้มนั่นแหละพี่น้อง ต้มเรากะม.2เราบางทีแม่งม.2อะไรม.1พี่น้องแบบอยู่ต่างกันเลยพี่น้องไปอยู่ แบบติดกันอยู่ห่างเลย มาพี่น้องแซ่บเหมือนกันพี่น้อง กิน แกง หยัง แกงอันนั้น แกงปลากับ ประกาศเลยพี่น้อง พี่น้องไอ้ตอมมาแล้วพี่น้องนี่
สบายดี
สวัสดีนะครับพี่น้องกินเหนียวกับงุ้งพี่น้อง
บ่ค่ะ
เอาห้องพี่น้องกินนะไหม
มาเลยพี่น้องมากินข้าวนำกัน
พี่น้อง
กับบักหุ่งเลย มือหนังลาย
หนาวเนาะเริ่มหนาวแล้วตอนนี้พี่น้อง กิน อิ่มเลยพี่น้อง ไปกินน้ำก่อน เอาน้ำก่อนพี่น้อง ลายด้วยพี่น้อง มาพี่น้องชนแก้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องสมใจตอนนี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องสมใจก็ขอฝากพี่น้องทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ของช่องน้องสมใจ ด้วยนะสำหรับคลิปนี้น้องสมใจขอลาไปก่อนนะสวัสดีพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง บันชวนเด้อพี่น้องบันชวนหมดสมุสุคนเด้อ